มีอะไรก๋วยเตี๋ยว อยากไปกินหมูเห็นเขาบอกว่าอร่อยมากร้านที่อ่ะมีคนบอกหนูก็เลยแวะมาซื้อเนี่ย จริงๆหนูไม่ได้อยู่แถวนี้นะ เขาบอกอร่อยจริงเพราะว่าราคาเท่าไหร่50ใช่ไหม
ก่อน50เดี๋ยวก็ลด เหลือ40
อ๋อเลยลดราคา
ในโควิด
อ๋อลดราคา มีก๋วยเตี๋ยวแล้วมีอะไรบ้างร้านที่
มีเกี๊ยว
มีเกี๊ยวมีเกี๊ยว
ข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบ
ทำไมแบบ แต่ก่อน50ตอนนี้40 บาท
ลด สงสารลูกค้า
สงสารลูกค้าครบใครอยู่แถวจรัญดอนชัยใช่ไหมคะ
ตลาดดอนไทย
ใครอยู่แถวตลาดดอนชัยนะคะ ก็แวะมาอุดหนุนที่เขาได้นะคะ แต่ก่อนเขาขายข้าวขาหมูนะ50แต่ตอนนี้ขายแค่40 บาทนะคะ เพราะว่าขายไม่ดีโควิดรอบ นั่นเอง
ใกล้เซเว่น
ใกล้เซเว่นตลาดดอนชัยนะคะ ขายไม่แพงนะคะ อร่อยอร่อยมากเจ้านี้ confirm เลย เพราะว่าเคยกินแล้วอร่อยก็เลยติดใจก็เลยแวะซื้อนะคะ จริงๆจะซื้อแต่หมูเขาไม่ขายเขาบอกว่าต้องเอาแต่เอาเข้าด้วย เพราะเขาขายถูกแล้ว
เออไม่ค้าหมูงาม
โอ้ยงามอยู่ ไม่สวยแต่อร่อยกับบอกเขากะ ไม่สวยแต่อยากกับข้าวลำเลย แต่วันห้านลำขนาดเลยเนี่ยหมูน้ำตกอะที่ซื้อไปวันที่มากาดอะ
ลอยเส้นทาง
ลำลำ เอารสจิ๊ดจ๊าดหน่อยก่อนนะคะ อันนี้ขายดึงวันเลยกะ
ค่ะ
ขายกี่โมงถึงกี่โมงเจ้า
ขาย3 โมงถึง 3 ทุ่ม
อืม โอ้หมูน่ากินขนาดเลยแต่วันท่านจิ้มไปแล้วเนาะแต่วันน่าจะมาจิ้มไหม มันขายดีใช่ว่าวันกาดไหมเนาะค่ะหรือว่ากูเตอร์ขายดี อืมแต่วันกาดได้คนจะหลายน้อยอีเนาะ
วันกาดหน้านี่คนจะเยอะหน่อย
อืม วันกาดคนหลายคนหลาย แต่ยังว่ารถมันนักไปหน่อยเนาะ
เข้าตังไหนไอ้
โอเคจ่ายตังค์แล้วนะคะ มียำทะเล แล้วก็ยำ หมูยออีกเนาะ แล้วถ้าเราจะนี่ก็คือโทรสั่งได้เลยไหมคะ
อ่า
เป็นเลยเขาขับวยกันเลยเนาะ แล้วล่ะค่ะ